จริงๆ แล้วแม่ค้าหากล่องใหญ่มาใส่ก็ได้มั้งสวัสดีครับคุณผู้ชมครับกับเมนูวันนี้ครับคุณผู้ชมเมนูนี้จะเป็นเมนูข้าวคลุกกะปินะครับคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมนะครับชิ้นมะนาวแล้วก็พริกขั่วนะครับอื้อหือหอมๆกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมพริกทอดครับไม่ใช่พริกขั่วครับขออภัยพูดผิดครับและนี่ก็เป็นมะม่วงอ่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับมะม่วงอ่อนสับอื้อหือคุณผู้ชมนะครับผักชีหอมๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีพริกซอยนะครับพริกซอยที่เป็นพริกแดงอ่อนๆซอยบางๆมานะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะใส่กันเยอะขนาดไหนเนี่ยคุณผู้ชมนี่ครับอื้อหือกล่องขนาดนี้ใกล้ๆกล่องจะล้นหมดแล้วครับนี่แล้วก็จะมีไส้กรอกที่เป็นไส้กรอกบะหมี่นะครับเรียกว่าไส้กรอกข้าวนะครับอืมก็น่ากินน่าทานกันเลยนี่แหละครับคุณผู้ชมที่ต้นคลิปที่ผมพูดว่าใช้กล่องใหญ่ก็ได้มั้งนะคุณผู้ชมนะครับก็ใส่มาหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีหมูหวานนะครับสิ่งสำคัญนะครับข้าวคลุกกะปินะครับขาดไม่ได้กันเลยทีเดียวครับสำหรับหมูหวานเพราะว่ามันคู่กันจริงๆนะครับสำหรับข้าวคลุกกะปิขาดกันไม่ได้กันเลยทีเดียวนี่คุณผู้ชมนะครับอืมกล่องนี้ยังไงไม่ใส่ชามซะดีมั้งเนี่ยโอ้โห มันน่ากินคุณผู้ชมนะครับมันหอมนะครับอืมทีแรกผมก็จะเทใส่จานก่อนแล้วค่อยรีวิวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทใส่จานแล้วมันจะมุ่นอุ้ยปุ้ยนะครับมันจะปะปนกันหมดนะครับมันจะไม่ได้เป็นสัดเป็นส่วนนะครับพอเทลงชามแล้วก็จะปนๆกับจะไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับเอาแบบนี้แล้วคุณผู้ชมนะครับอืมก็น่าดูมาครับ